안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะ กับเช้าวันคอนเสิร์ตของบังทันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปคอนเสิร์ตของบังทัน เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะตอนนี้ซึ่งดูการแต่งตัวของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีชมพู สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะ คือแบบจัดเต็มมาก คือเวอร์ไปป้าก็ไม่รู้นะ แต่ก็ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปคอนเสิร์ตกันดีกว่าว่าบรรยากาศหน้าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนเราก็ถึงหน้าคอนแล้วนะคะ คือเขามีแจกนิตยสารอันนี้ด้วย คือแบบว่าเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ที่มีคอนบังทัน มีรูปอะไรเงี้ยบังทันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบูธของปูซานนะคะ คนเยอะมากเลยอ่ะวันเนี้ย สภาพคือแบบว่า รอรับบัตรนะทุกคน คือแบบจะ5 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้แบบรับบัตรเลยอะ แบบแย่มาก เขาจัดการแถวแย่มากจริงๆ แล้วคือเหมือนกับว่ายังอีกเยอะที่ยังไม่ได้เข้ามาตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้รับบัตรกันทันคอนไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่ใช้รับบัตรนะคะ ก็มีพาสปอร์ตแล้วก็ใบจองคอนเสิร์ตที่แบบจ่ายเงินแล้วนะคะจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วนี่เลย
저희가 일단 잡혀있는 콘서트는 이게 마지막이었어요. 그래가지고 앞으로 또 콘서트를 언제 하게 될까, 또 다시 이런 콘서트를 할 수 있겠지라는 생각에 지금 이 시간을 많이, 이 감정을 많이 담아둬야겠다라고 생각했는데, 여러분들 우리 투어 약속이야 언제든지 잡으면 되니까 그때 또 잡으면 오실 거죠? 네, 좋습니다.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็จบคอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปข้างนอกนะ คือ ใช้พูดไงเดียวคือแบบว่า มากความรู้สึกจริงๆอะวันนี้คือมันแบบ ไม่ได้เจอเขาแบบว่า3 ปีในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ร้องไห้ตลอดทั้งคอนเลยก็ โอ๊ยรักบังทันอะ ขอบคุณที่เขาอยู่กับอาร์มี่แบบมาตลอด10 ปีที่แบบ ผ่านมาด้วยกันอะไรเงี้ย ไม่อยากกลับเลยอ่ะทุกคนคือแบบ ไปกัน เราต้องออกแล้วนะคะเพราะว่าเขาให้ออกแล้ว สภาพก็คือว่าแบบทุกคนเรามานั่งอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ มานั่งมอง stadium เท้าก็ไม่ไหวแล้วอะคือยืนมาทั้งวันเลย คือ มันแบบ วันนี้แบบยังไม่ได้เห็นคุณแทแบบด้วยสายตาตัวเองเท่าไหร่เลย เออ พอจบคอนแล้วมัน ยัง move on ทันทีไม่ได้อะเออ ก็เลยแบบมานั่งมอง stadium คนเดียวแล้วก็เท้าก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ After Party นะคะที่ Lotte World เป็นทีม บังทัน โอ้ยสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมากว้าว ตอนนี้นะคะก็วาร์ปมาตอนเช้าเลยนะคะ เราดูคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะเข้าโซลเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะไปเที่ยวโซลด้วย แล้วก็จองนิทรรศการพรูฟที่โซลไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไป KTX นะคะ เข้าโซลก็นั่งรถไฟกลับนะทุกคนก็เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ก็เจอกันที่โซลค่ะ คือแบบสภาพหลังคอนคือ <laughs> บอบช้ำมากๆ เราอยากกินอันนี้นะทุกคนมาเกาหลีต้องกินแต่ว่าไม่รู้ว่าร้านนี้จะอร่อยไหมนะคะ ก็ซื้อก่อนขึ้นรถกัน ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะออกแล้วนะคะทุกคนก็คือเรากำลังจะเดินทางไปที่โซลนะคะ ใช้เวลา3 ชั่วโมง นั่ง KTX กลับ